สวัสดีครับ ผม Kru Bombae พานุพันธ์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Excel ในการปรับปัญหาภาษาต่างด้าว บางทีที่เราโหลดข้อมูลมาจากเว็บ หรือจาก Google Drive หรือจากโปรแกรมอื่น ๆ ที่สามารถ Export ออกมาเป็น Excel ได้ และเราจะเจอโปรแกรมนั้น ๆ ส่งออกมาเป็น Excel ที่เป็น .csv นะครับ แล้วก็ทำให้เป็นภาษาต่างด้าวด้วย วิธีการปรับเพื่อให้เป็นภาษาไทยนะครับ วิธีการก็คือไปที่แถบของข้อมูลครับ แล้วไปเลือกในส่วนของเมนูที่ชื่อว่า Query ใหม่ครับ เลือกจากไฟล์นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่จาก Workbook ของเรานะครับ คือเป็นไฟล์ Excel ของเรานั่นเอง แล้วเราก็หาครับว่าไฟล์ต้นฉบับของเรานั้นอยู่ที่ไหน ในตัวอย่างนี้พอเราหาไปแล้วเราจะไม่เจอครับว่าไฟล์นั้นเป็นไฟล์อะไร มันไม่ขึ้นชื่อนะครับ เพราะไฟล์ที่เราหานั้นอ่ะมันเป็น CSV นะครับ ให้เราทำการคลิกเลือกตรงนี้ก่อนนะครับว่าเป็น type ไหนว่าเป็น all file แล้วเราก็จะเจอไฟล์ของเราขึ้นมาครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นไฟล์ Excel ขึ้นมาอีกลักษณะหนึ่ง เราก็กดนำเข้าเลยครับ เรารอสักครู่หนึ่งครับ หลังจากที่เราดูแล้วไฟล์ของเราที่เราเจอเนี่ย มันจะเป็นไทย 874 อยู่ ให้เราไปหาข้อมูลครับ เป็น 65,000 แล้วก็ 1 นะครับ 65,001 แล้วก็ Unicode 8 เห็นไหมครับ เราก็เลือกเลยครับ เราก็กดได้เลย กดโหลดครับ รอสักครู่หนึ่งครับ โอเค เห็นไหมครับ งานของเราก็จะกลับมาเป็นภาษาไทยได้หมดแล้วนะครับ ข้อมูลต่างๆที่เราพิมพ์เป็นภาษาต่างด้าวก็เป็นไทยหมดแล้ว ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ